สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงครัวสายแดกนะคะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยก็มีเมนูนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะมานำเสนอนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะก๋วยเตี๋ยวของเรานะกำลังเดินทางมานะคะ เดินทางมาไกลด้วยนะคะ มาจากพิษณุโลกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ระหว่างเดินทางจากพิษณุโลกมากำแพงเพชรนะคะ มันจะอร่อยสมชื่อหรือเปล่า มันจะน่ากินหรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะพี่กดกำลังขับรถมา เดี๋ยวเรามารอดูพร้อมๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะพี่กดก็มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วพี่กดซื้ออะไรมาให้พี่นุ้ยนะคะ นี่เลย มาแล้ว ซื้ออะไรมา
เตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
เตี๋ยวไก่ต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำ
อืม
ไป ซื้อมาให้แค่นี้นะ
อืมกินแค่นั้นเนี่ย
ฮะ
กินแค่นั้นเนี่ย
เอาทำไม
กินเยอะโตใหญ่
กินเยอะตัวใหญ่ นะคะเดี๋ยวเราจะไปแกะดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะวันนี้นะเราจะมาดูก๋วยเตี๋ยวนะที่พี่กดนะคะซื้อมาให้นะคะ นี่เลย นี่นะคะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวซื้อมาจากพิษณุโลกตอนที่ซื้อมาถุงมันก็จะพองๆหน่อยนะคะ ตอนนี้มันเหี่ยวหมดเลย เหี่ยวเหมือนพี่กดเลยนะคะนี่ตอนนี้นะเราจะทำการแกะดูกันนะคะนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการนะแกะดูนะคะ พี่นุ้ยอยากจะบอกว่าพี่กดนะซื้อเส้นเล็กมาให้พี่นุ้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเส้นเล็กนะคะ ที่ซื้อมาให้นี่ดูเป็นก้อนๆอย่างนี้นะ มันจะแตกหรือเปล่านะคะ ความจริงนะ ถ้าเดินทางไกลขนาดนี้นะ มันต้องเป็นเส้นหมี่นะคะ เป็นเส้นเล็กไม่ได้นะ มันจะเป็นก้อนอย่างนี้เห็นไหม นี่นะคะ มันจะเป็นก้อนอย่างนี้ แล้วมันก็จะไม่แตกด้วยนะคะ นี่เลยเห็นไหม มันจะเป็นก้อนอย่างนี้เลย ถ้ามาทางไกลที่หลังนะคะ ใครจะซื้อของนะไปฝากนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเดินทางไกล ต้องซื้อเส้นหมี่นะ อย่าซื้อเส้นเล็กแบบนี้นะคะ นี่นะ โอ้โห มีไข่ด้วยนะคะ โอ้โห เยอะมากนะคะ สามสิบบาทนะคะ เยอะมาก พี่นุ้ยก็จะทำการนะคะ กินแล้วนะคะ คือเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะ เส้นวุ้นเส้นเล็กนะคะ เราต้องค่อยๆตัดนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันจะเป็นก้อนนะคะ นี่เห็นไหม นี่นะคะ ถ้าเส้นเล็กมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ซื้อ ทางไกลนะคะ ต้องเป็นเส้นหมี่นะคะ ทางที่ดีนะคะ แล้วก็มีไข่ด้วยนะคะ นะคะ เราจะทำการเจาะไข่ดูนะคะ ว่าไข่จะเป็นยังไงนะคะ โอ้โหนะคะ นี่สีแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ประมาณสามโมงกว่าๆนะ เกือบสี่โมงเย็นนะคะ เขาก็จะลุ้นรัฐบาลกันนะคะ ลุ้นหวยกันนะคะ อืม
หกศูนย์สาม
นะคะ ก็คือ แบบว่าไม่ต้องปรุงเลยนะคะ อื้อหือ
หกศูนย์สามแปดหกหนึ่งสามหนึ่งแปด
อร่อยมากนะคะ
ศูนย์ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด
แบบไม่ต้องปรุงเลย
ไหนอีหนูมันเหรอ
คือมันจะเป็นแบบว่า เส้นเล็กนะคะ มันจะเป็น ต้มยำไก่มะนาวนะคะ
สองสี่สองสี่
มันก็จะ
หน้า
แบบว่าเขาจะใส่พริกแล้วก็มีมะนาวมีอะไรปรุงมาให้เราเรียบร้อยเลย เราไม่ต้องปรุงนะคะ แต่ว่า
หกศูนย์สาม
ถ้าเกิดเราอยากกินเผ็ดนะคะ เราก็จะใส่พริกเพิ่มนะคะ อร่อยมากนะคะ นะตอนนี้นะพี่กดก็เดินมาแล้ว พี่กดจะชิมหรือเปล่า แหละเป็นก้อนเลยพี่กด โอ้โห ฮะดูพี่กดกินนะ ก้อนใหญ่มาก อื้อหือ
เออ
อื้อหือมือบังเต็มๆเลยนะ มองไม่เห็นเลย
ใต้ดินไม่ถูกแกไปขูดบนฟ้าอีกรอบไง โอ้ย
ของเขาดีจริงครับ
เนี่ยค่ะพี่นุ้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่กดนะ ซื้อร้านไหนมาให้นะคะ แต่ว่า
เอามันแค่รถไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้องปรุงเลยนะคะแบบว่าอร่อยมากนะคะ สำหรับคนไหนนะที่อยู่พิษณุโลกนะคะ ต้องไปหาซื้อแบบนี้เลยนะคะ ชอบคลิปแบบนี้นะ ก็อย่าลืมนะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNK Channel นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย